นะครับมื้อนี้เราก็จะไป ร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟ มือหนึ่งนะครับของบ้านดุงครับ อีกมือหนึ่งอ่ะ มือหนึ่งอยู่บ้านดุงอีกมือหนึ่งอยู่ อิสราเอลครับ เพิ่น รวยแล้วรวยอีกครับแต่เพิ่นเป็นคนขยันครับ เพิ่นบ่อยู่บ่เซาครับเพิ่นก็เฮ็ดงานตลอด ครับวันนี้เราก็มากับไอ้เสี่ยภูมิกาฬสินธุ์ครับ หรือว่าเสี่ยภูมิหนองหานนะครับ กำลังสิปั่น10เลี้ยวให้เพิ่นครับ โอ้ ถ่ายเสี่ยปุ๊นะ
มันคือดาบพี่
ถ่ายเสี่ยปุ๊นะ
มันคือดาบ
ไม่ดับ เสี่ยปุ๊ครับมาลองรถอุ่นเครื่องครับวอร์มเครื่อง โอ้รถหลายคันเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งออกใหม่ครับ รถ Honda Forza 350 ตัวใหม่ครับ จอดอยู่บ้านกับ PCX ครับ เวฟ125นะครับแล้วก็ BMW S1000 ครับ รถเป็นหลาย อยู่กับ ช่างปุ๊นะครับปุ๊ทัตุนาคาบ้านดุงนะครับ ช่างสัก มือหนึ่งครับมือต้นๆของอำเภอบ้านดุงนะครับ เมื่อนี้เพื่อนก็จะไปรับประทานกาแฟนะครับ มาถึงร้านแล้ว
คนดังนี่หว่า
นี่
สวัสดีครับ โอ้คนดังเลยครับ
ครับ เสีย ภูมิหนองหานครับ
เฮ้ยระเบิดมาเลย วันนี้บอกปลาเสียต้นนะครับ ปลาเสียไปเสียหมด
เอ้ยทำอะไรกันบอกงี้เลย
สวัสดีครับ
ป้าบ่เจอหน้าเจอตาป้าไอ้ตั้งแต่เป็น creator
สวัสดีครับ โอ้โห กดไว้แล้วดิ
ตั้งแต่เป็น creator นี่บ่เห็นสวัสดีครับจ่ายเลยลูกเดี๋ยวจ่ายให้แล้ว
สวัสดีครับ Happy Birthday ครับ
สวัสดีค่ะ
เอาอะไร
Happy Birthday ครับรวยๆเฮงๆครับ
Happy birthday ครับซอรัดครับ ซอใหญ่ใจเกินร้อย
เอา
นี่ครับก็มากินกาแฟอยู่ร้านตะไกครับ
เจ้าของร้านทำเองครับ
รอร้านครับ
CEO ขายเนี่ย
เจ๊ใหญ่ใจเกินร้อย มันดูครับก็คือ
เฮ้ยเจอคนดังครับ
โค้
คนดังไฟครับ
ชใหม่ครับวรุษสัมปโสครับ
คนดังไฟครับ
เสียงในครับฟอร์ม บอลเมื่อวานนะครับ
ทางบอลดีครับประมาณ ทางบอลดีครับ
อย่าถามเรื่อง ESP นะ
คือเห็นภาคอยู่เป็นคนภาคของมัน
บักภาคครับประมาณเลยบักภาคครับ ภาคแข้งกับอะไร ไม่ยานเสียง ภาคแข้งปั๊บไม่ดับครับดับติดติดกลับบ้านเลยบ้าน
ต่อนะ
ลูกค้ามากครับ หาลูกค้าครับนะ จังหวัดน้ำมันเจ้า เดี๋ยวเรียง เรียนจังหวัดครับ
2,000
ของ
เอาจะมาคลิป
บอของอันนี้ของไอ้บอเดี๋ยวไอ้จ่ายให้โจ
ใจยังนี่ใจยัง ใจยังนี่ เออใจยัง
เฮ้ยบ่ต้อง
เดี๋ยวเลี้ยงครับเดี๋ยวเลี้ยงกินร่วมเลย
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
เฮ้ยมาดิ
เดี๋ยวไปเลี้ยงปิดเทอม
กินร่วมกันเลยครับ
เสียปูเสียปู
ผมเสียที่
เดี๋ยวไปเลี้ยงปิดเทอม ได้เลี้ยงแท้ละ เอาภูมิไปเลี้ยงหน่อยดิ เห็นแต่ในคลิปเนี่ยตัวจริงมันหล่อกว่าในคลิปเยอะเลย มาอยู่
เฮ้ย
โจโจ โอ้เอา
เฮ้ยประเด็นนี้เฮ้ย
เฮ้ยภูมิเอา มือบ้านนี่ กินไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ
ครับเฮ้ยอย่าเอาของเพื่อน
ครับไป เฮ้ยไปไป
เฮ้ย
ไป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 
อย่าเอาของเพื่อน
ค่าก๋วยเตี๋ยวค่าก๋วยเตี๋ยวมาเกี่ยวไม่เอา
เออเอาให้เพื่อน เออ
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเก็บไว้
มันบ่คือเราเพื่อนซอยกันซอยกันซอยกัน
ไม่บอ
เออเอาแล้ว
จูเอา
เออตัวนะ
ไอ้เขาแล้ว
ซอยกันซอยกัน
สั่งคนดีวะ
ไป
เออ
บ่มันบ่คือบ่คือซอยกันซอยกัน
เออสรุปบ่ได้จ่ายจักเทื่อดอก
หมู่กันหมู่กันหมู่กัน
ตาย
เออ
นี่ ฮักกันฮักกัน
เออซอยกันซอยกันซอยเลือกัน
กลับมายังกินข้าวเนาะกันเนาะโอเคโอเค
เออ ไม่ยากหรอก
โอเค
บ้างในเด้อครับเด้อกลับมา
มือแรงครับมือแรง มือแรงกลับมาให้ท่าน